สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การพูดอภิปรายนะคะ ไปชมไปฟังกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้อง รู้จักนิยามของการพูดอภิปรายก่อนเนาะนะคะ การพูดอภิปรายเป็นรูปแบบการสนทนา อย่างหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะคล้ายสนทนา แต่จะแตกต่างจาก การสนทนาก็คือ จะมีการกำหนดจุดมุ่งหมายที่แน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็หาข้อสรุปนำไปตัดสินใจ ร่วมกันค่ะ อันนี้คือการพูดอภิปราย ต่อไปนะคะ องค์ประกอบของการพูดอภิปรายจะประกอบไปด้วย นะคะ ผู้พูด ผู้ฟัง หัวข้อเรื่อง หัวข้อเรื่องนี้อาจจะนำมาจากปัญหาที่เราอยากจะเอามาพูดเพื่อแก้ปัญหานะคะ เช่นปัจจุบันปัญหาอะไรเอ่ย เรียน ออนไลน์ ได้ไหม ได้นะคะ เอามาพูดอภิปรายกันก็ได้ในหัวข้อนี้นะคะ องค์ประกอบที่ 4 คือสถานที่ค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทของการพูดอภิปรายนะคะ จะประกอบไปด้วย การอภิปรายกลุ่ม นะคะ 2. การอภิปรายที่ประชุมชนนะคะ การอภิปรายกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีสมาชิก 5 ถึง 10 คนนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ซึ่ง ก็จะมีผู้ อภิปรายนะคะ มีผู้อภิปรายนะคะ ก็จะเป็นทั้ง ผู้พูดนะคะ แล้วก็เป็นทั้ง ผู้ฟังนะคะ ก็คือจะผลัดกันพูดแล้วก็ผลัดกันฟังนะคะ การพูดประเภทนี้ก็จะไม่มีผู้ฟังข้างนอกนะคะ ต่อไปการอภิปรายที่ประชุมชนนะคะ หมายถึง เนี่ยประชุมชนตรงนี้นะคะ หมายถึง การพูดใน สาธารณะนะคะ สาธารณะ จะประกอบไปด้วย3หัวข้อนะคะ 3 ประเภทย่อยนะคะ ก็คือ การอภิปรายเป็นคณะนะคะ การอภิปรายแบบซิมโพเซียม แล้วก็การอภิปรายแบบซักถามนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง ทั้ง3เนี่ยนะคะ ในลำดับต่อไปเนาะ มาดูในหัวข้อ 2.1 นะคะ การอภิปรายเป็นคณะนะคะ อันนี้อยู่ ในประเภทอะไรเอ่ยอภิปรายกลุ่มหรืออภิปราย ในที่ประชุมชน ในที่ประชุมชนนะคะ ที่มันแบ่งเป็น3กลุ่มย่อยใช่ไหม ก็คือการอภิปรายเป็นคณะนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสมาชิก 3-5 คนนะคะ ต้องกำหนดหัวข้อที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ผู้อภิปรายเนี่ยมีการวางแผนมีการศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่จะพูด นะคะ อย่างกว้างขวางเลยนะคะ 2.2 นะคะการอภิปราย แบบซิมโพเซียมนะคะคล้ายๆกันกับการอภิปรายแบบคณะนะคะนี่เห็นไหมคะ 3-5 คน กำหนดหัวข้อที่ชัดเจนเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันก็คือ ผู้อภิปรายจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องที่พูดอย่างดีแล้วก็ ลึกซึ้งนะคะ อันนี้คือการอภิปรายแบบซิมโพเซียมนะคะ ต่อไปประเภทที่ 3 2.3 การอภิปรายแบบซักถามนะคะ ก็จะแบ่งการอภิปรายเป็น2กลุ่มนะคะ เป็น2กลุ่มนะ ซักถามกัน เช่น รายการโทรทัศน์นะคะ รายการโทรทัศน์นะคะ รายการแฉ รายการอะไรนะ ทางโทรทัศน์ หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร การ โหนกระแส นะคะ นี่ยกตัวอย่างให้ฟัง ต่อไปนะคะ หน้าที่ของผู้ดำเนินการอภิปรายนะคะ หน้าที่ของผู้ดำเนินการอภิปราย จะคล้ายๆพิธีกรเนาะ ก็จะมีหน้าที่กล่าวแนะนำผู้อภิปรายให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักอย่างย่อๆนะคะ 2. กล่าวชื่อแล้วก็กำหนดเวลาด้วยนะคะ 3. เชิญผู้อภิปรายแต่ละคนพูดนะคะ ในระหว่างเนี้ยนะคะ ในระหว่างที่พูดกันผู้อภิปรายก็จะต้องจับประเด็นไปด้วยนะคะ จับประเด็นในการที่จะเชื่อมโยงคำพูดของแต่ละคนด้วย 4. เข้าใจในเรื่องที่จะอภิปรายนะคะ ผู้ดำเนิน การอภิปรายก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ให้เยอะๆนะคะ ในเรื่องนั้น 5 นะคะช่วยสรุปการพูดอภิปรายของแต่ละคนนะคะ 6 นะคะคอยเพิ่มเติมอย่างเช่นว่า ผู้อภิปรายนั้นยังพูดยังในประเด็นที่ตรงไหนยังไม่สมบูรณ์เราอยากจะเสริมเราอยากจะเพิ่มให้มันสมบูรณ์เราก็จะคอยเพิ่มเติมนะคะ7นะคะคอยแจกคำถามก็คือ คอยถามนะคะคอยถามแล้วก็ตอนท้ายก็อาจจะถามผู้ฟังว่ามีข้อสงสัยมีอะไรจะถามผู้อภิปรายไหมประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะหน้าที่ของผู้อภิปรายนะคะ1ต้องเข้าใจเรื่องที่จะพูดแน่นอนต้องไปศึกษาต้องไปวางแผนดีๆว่าเราจะพูดในประเด็นอะไรไปศึกษาในเรื่องนั้นๆมาที่ แล้วก็2นะคะเตรียมเลยนะเตรียมสื่ออุปกรณ์ต่างๆถ้ามีสื่อมีอุปกรณ์ ก็จะทำให้ผู้ฟังนั้นเข้าใจ เห็นภาพยิ่งขึ้นนะคะ3คือประชุมปรึกษาหารือกับคณะก็คือเรามา แบ่งหัวข้อกันนะคะแบ่งประเด็นกันว่าเราจะพูดในประเด็นไหน4นะคะอภิปรายในประเด็นที่กำหนด ในประเด็นที่กำหนดใช่แล้วนะคะก็คือพูดให้มันอยู่ในประเด็น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ ไม่นอกเรื่องนั่นเองนะคะ5นะคะรักษาเวลาในการพูดตัวนี้สำคัญนะคะสำคัญรักษาเวลาในการพูดให้มันอยู่ในกำหนดเวลา ต่อไปนะคะ6ใช้ภาษาพูดนะคะที่ได้ใจความนะคะก็คือ กระชับนะคะได้ใจความนะคะ ไม่เยินเยอะเนาะต่อไป7คือรักษามารยาทในการพูดอันนี้นะคะเป็นเรื่องที่ สัมพันธ์กับมารยาทในการพูดอยู่แล้วที่การพูดทุกครั้งเราจะต้องรักษามารยาทในการพูดเช่นอะไรคะ การใช้วาจาที่สุภาพการมีใบหน้าที่แจ่มใสแล้วก็การเปิดโอกาสให้คนอื่นได้พูดบ้างเนี่ยอันนี้คือรักษามารยาทในการพูดนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปเพิ่มเติมในเนื้อเรื่องบางตอนที่ไม่สมบูรณ์นะคะหน้าที่ของผู้อภิปรายก็ถ้าอยากจะเสริมอยากจะเพิ่มอยากจะเติมอะไร ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะคะต่อไปสุดท้ายคารวะผู้ฟังก็คือเวลาที่ คนแนะนำ ให้ผู้ฟังรู้จักหรือว่าพอตอนจบสุดท้ายแล้วเราก็ทำความเคารพผู้ฟังอันนี้คือเป็นมารยาทนะคะ ต่อไปนะคะหลักเกณฑ์การสรุปอภิปราย นะคะก็จะมี กล่าวจุดประสงค์นะคะว่าจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของการพูดในครั้งนี้เพื่อต้องการให้ผู้ฟังทราบเรื่องอะไร ให้ชัดเจนนะคะกล่าวถึงประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญเนาะเราสรุปออกมานะคะ กล่าวถึงผลของการอภิปรายผลจากการที่เราอภิปรายเราได้ไปต่อยอดหรือเอาไป ในการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงหรือเป็นประโยชน์ยังไงนะต่อไป สรุปข้อเท็จจริงแล้วก็ความคิดเห็นของผู้อภิปรายแต่ละคนก็คือ ผู้ดำเนินการอภิปรายเนี่ยจะต้องฟังแล้วจับประเด็นของผู้อภิปรายนะคะแล้วก็มาสรุป ให้ผู้ฟังฟังอีกทีหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่ได้ใส่ความคิดเห็นของตนเองนั่นเองนะคะอันนี้คือการ สรุป การอภิปรายนะคะ เดี๋ยว จะมีตัวอย่างการพูดอภิปรายเนาะ นะคะเป็นคลิป
สวัสดีค่ะที่เคารพทุกท่านค่ะฉันนางสาวแพร ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการการพูดอภิปรายในหัวข้อเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะโลกประเทศของเราก็กำลังประสบกับปัญหาการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรค่ะ เป็นอันดับที่2ของโลกเลยนะคะจากการที่วัยรุ่นคิดว่าการแสดงออกทางพฤติกรรมทางเพศเป็นเรื่องที่ปกติธรรมชาติธรรมดา ทั้งนี้ซึมซับมาจากการรับวัฒนธรรมตะวันตกค่ะ เข้ามาจนลืมรักษาขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของไทยทำให้วัยรุ่นผู้หญิงนะคะไม่มีการรักนวลสงวนตัวค่ะ ในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณนิชาพัฒน์ราดีผล คุณขวัญทิพย์พงษ์สำเภาคุณธนพรเอี่ยมสุข และคุณอาริยาสัตบูค่ะ มาช่วยในการอภิปรายเกี่ยวกับปัญหาการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยควรค่ะ ขอเชิญคุณนิชาพัฒน์ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยควรเนี่ย มีสาเหตุเนื่องมาจาก ด้วยที่ปัจจุบันนี้นะคะโลกของเราเนี่ยก็ได้รับข่าวสาร ได้ง่ายโดยเฉพาะข่าวสารจากด้านตะวันตกนะคะ จึงทำให้วัยรุ่นไทยของเราเนี่ยได้รับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามาก เช่น การแต่งตัวการคบเพื่อนต่างเพศ แต่พวกเขาเนี่ยนำไปใช้ในทางที่ผิด นั่นก็เป็นสาเหตุ ส่วนเสริมแต่สาเหตุหลักๆของวัยรุ่นเนี่ยก็เกิดมาจากการอยากรู้อยากลอง
ค่ะ มีใครที่จะอภิปรายเพิ่มเติมไหมคะ ฉันค่ะ ในสังคมปัจจุบันนะคะ มีหลาย ผลกระทบและปัญหาอุปสรรคต่อพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่น ในปัจจุบันนี้นะคะ เช่น การเลือกคู่ครอง ความรัก แล้วก็การไม่ชอบการคลุมถุงชนค่ะ การคบเพื่อนต่างเพศอย่างอิสระ เสรีเพราะว่าไม่ใช่เรื่องน่าอาย ผู้หญิงรักนวลสงวนตัวน้อยลงทำใให้เกิดมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่น มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร การเบียดเบียนทางเพศทำให้เกิดปัญหาตามมา เช่น การท้องก่อนวัยอันควร การทำแท้งนะคะ เรื่องเด็กผู้ชายรุมโทรมข่มขืนผู้หญิง การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร การตั้งครรภ์จนไปถึงการทำแท้งค่ะ
อยากลอง แต่ก็ แล้วก็ไปห้าม จึงเกิดขึ้นเสมอค่ะ การซึมเศร้าที่เกิดจากขาดความรักที่ยั่งยืน อาจเกาะกินหัวใจคนเราได้ค่ะ 3. ติดโรคนะคะ อันนี้น่ากลัวเชื่อใจกัน ชีวิตคู่จะมีความสุขได้อย่างไรค่ะ
สรุปนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าจะทำให้เสียการเรียนเสียอนาคตได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณผู้ร่วมอภิปรายทั้ง 4 ท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณวิชาพัฒน์ คุณพรทิพย์คุณธนพรและคุณอริยานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็จบตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการพูดอภิปรายนะคะ นักเรียนสามารถไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้นะ ตัวอย่างมีเยอะแยะนะคะ แล้วก็ จบการนำเสนอแล้วนะคะ ทีนี้ นักเรียนอย่าลืมว่าการพูดอภิปรายนะคะ ต้องอยู่ในบนพื้นฐานของการแสดงความคิดเห็นที่ มีข้อเท็จจริง แล้วก็มีเหตุผลนะคะ แล้วก็ จะต้องรักษามารยาทในการพูด ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หัวข้อนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันในหัวข้อ เรื่องต่อไปนะคะ